สอง
พูดเท้า
อุ้ยโอ๊ยใจร้ายอ่ะ
ไหวไหวสบายอยู่
แกเคยแก่บ้างไหม
เดี๋ยวเอนไซม์ในตับสูง
เออ โอ้
อย่า
เออแล้ว
สวัสดีครับครูสวัสดีครับน้องๆ ครับ อ่าไหว้พระเถอะลูก
สรุปแล้ว ภูมิคือพี่ใหญ่ที่สุดในบ้านหลังนี้
ใช่ครับถูกต้องครับผม ถุยเขารับถึงสามสิบ อายุยี่สิบหกครับผมแล้วก็ จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับคณะวารสารศาสตร์มีรุ่นน้องหลายคนครับ แล้วก็ <laughs> เป็นเด็กกิจกรรมมาตั้งแต่เด็กครับก็ชอบประกวดตั้งแต่เด็กๆคุณพ่อคุณแม่ส่งเสริมพ่อคุณแม่สนับสนุนใช่ประกวดประกวด
อืม
ร้องเพลงพิธีกรคือตอนเด็กๆจะบอกว่าคือกิจกรรมค่อนข้างเยอะครับก็คือเป็นพิธีกรด้วยถ่ายโฆษณาก็เยอะคือตอนเด็กๆหน้าตาดี ต้องพูดเลย ตอนนี้ ปอนจะเล่นใช่ คืออย่างนี้
มะม่วง โอเค
ก็ นั่นแหละครับ <laughs> ก็ คือตอนช่วงเรียนมหาลัยหยุดไปครับหยุดหยุดร้องเพลงไม่นานมากไม่นานมาก
หยุด หยุดร้องเพลงแล้วอยู่ในทียูแบนไหม
อ่ามีพี่มีพี่ชวนครับแต่ว่าพอดีปีผมเนี่ยปีรุ่นไม่บอกรุ่นแล้วกัน <laughs> รุ่นที่ผมเรียนนะครับเข้าไปผมเรียนรังสิตสี่ปี
อ่า
แต่ว่าถ้าอยู่ทีแบนต้องไปซ้อมท่าพระจันทร์
อืม
ครับก็เลยไม่ไม่ได้เข้า
มันไกล
ใช่ครับแต่ก็มีประกวดของมหาลัยก็ประกวดครับ
อืม
แล้วก็หยุดร้องเพลงไปเหมือนว่าเราเรียนหนักอะไรเงี้ยครับก็เลยหยุดไปเหมือนหยุด ทำงานพวกด้านนี้ไปอะไรเงี้ยครับแล้วก็เพื่อนที่แบบเรียนร้องเพลงมาด้วยกันตอนเด็กๆอะไรเงี้ยครับเขาก็แบบโด่งดังใน เอ เอฟ ก็มีหลายคน ครับรู้จักกันสนิทกันอะไรเงี้ยก็เห็นว่าเขาแบบประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยเราก็อยากแบบ
ใครอะบอกได้ไหม
อยากทำบ้าง อุ้ยเยอะเลยครับก็มีลูกโป่งครับกู๊ดครับ
อืม
มิกกี้โอ้เยอะครับ
อืม
นับเป็นสิบได้ <laughs> คือรุ่นรุ่นรุ่นเดียวกัน
มันจุดประกายว่าเพื่อนก็ได้มาแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับมิ้นท์อะไรอย่างเงี้ยครับคือเป็นเพื่อนสนิทกันเลยที่โรงเรียนเด็กบดินทร์ด้วยกันแล้วก็ก็เลยแบบว่าเอออยากจะมาแบบทำบ้างทำอะไรตรงนี้บ้างพอดีปีเนี้ยครับคือผมก็เคยคุยกับแม่ว่าแบบทำไมแบบเราไม่แบบประสบความสำเร็จสักทีอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ก็บอกว่าเออลองไปบวชไหม
ต้องไปบวชไหม
เออ ใช่แม่บอก <laughs> คือแม่คือแม่เขาพูดว่าเออลองไปบวชไหมล่ะแบบว่าคือคนเราเหมือนมัน
เกี่ยวไหมอ่ะ
ชีวิตมันยังไม่ได้ทำบุญให้มันเต็มเหมือนเหมือนเหมือนคนเราเกิดมาใช้บุญเก่าอะไรเงี้ยครับแล้วเราใช้ไปเรื่อยๆเหมือนชีวิตมันก็จะไม่ถึงจุดสูงสุดอะไรเงี้ยคุณแม่ก็บอกว่าลองไปเติมบุญอะไรเงี้ยเพราะการบวชมันเป็นการทำเหมือนแบบเติมบุญให้เต็ม
สร้างกุศลสร้างบุญ
ใช่ที่สูงสูงสุดของของชีวิตลูกผู้ชายอะไรเงี้ยครับก็บวชให้คุณพ่อคุณแม่พอดีอายุเบญจเพสด้วย
ยี่สิบห้า
ครับผมก็ไปบวชครับ พอบวชออกมาเนี่ยคือตอนที่ไปบวชเนี่ย โอเคมากคือดีมากผมบวชวัดพระรามเก้าครับวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกเขาก็มีสอนคือทั้งวันเนี่ยจะมีกิจกรรมแน่นเลยครับเช้ามาตื่นบิณฑบาต ทำวัดเช้า พอทำวัดเช้าเสร็จปุ๊บเขาก็จะมีอ่านหนังสือธรรมะสวดมนต์อะไรเงี้ยคือเราจะแล้วกับเพื่อนๆก็คือจะมีกิจกรรมทำกันกวาดลานวัดอะไรเงี้ยครับซึ่งตรงเนี้ยเขาจะมีสอนเรื่องของแบบบุญเรื่องของอานิสงส์อะไรเงี้ยครับทำให้เรารู้อะไรได้เยอะมากๆเลยตอนบวช คือเราก็ตั้งใจด้วยครับแต่โทรศัพท์ก็เล่นนะครับเขา เขาให้เล่นเขาให้เล่นเขาให้แบบว่าอัพอัพรูปอะไรเงี้ยได้ครับ หมายถึงรูปธรรมะธรรมะรูปธรรมะ
เนี่ยเดี๋ยวต่อไปปีหน้าก็หัวโล้นมาสมัครเต็ม
เออ พอแล้ว <laughs> ก็ ยังอีก ก็ คือเพิ่งสึกเลยครับพอสึกออกมาปุ๊บก็ น้องที่เขาติดตาม เอ เอฟ อะไรเงี้ยครับเขาก็มาแบบ
ปีนี้มีแล้วนะ เอ AF11
ปีนี้ใช่เพิ่งประกาศมาล่าสุดก็เลยเอ้ยโอเค เออลองมาสมัครดูก็ได้หัวยังโล้นอยู่เลยอะไรเงี้ยครับตอนนั้นคิ้วยังไม่ขึ้นเลยก็ลองมาดูก็โอเคครับ ก็ตามกระบวนการมาเรื่อยๆก็จนมาได้ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นก็คิดว่าน่าจะมีส่วนหนึ่งที่เราได้แบบได้ ทำบุญมาไม่รู้นะไม่รู้ว่าเชื่อหรือเปล่าแต่ก็ ปูนอาจจะเชื่อเพราะนี่ก็เพิ่งบวชมาเหมือนกัน
พี่เดี๋ยวปีหน้าก็บอกอย่างที่บอกเดี๋ยวหัวโล้นมาสมัครเต็ม
อ่าใช่ เปลี่ยนรายการไหมล่ะ ไม่ คือทรูก็ทำเณรปลุกปัญญาอยู่แล้วนะของวัดพระรามเก้าใช่ครับ มันก็ ไม่ชอบ เอ่อไม่ชอบแมลงสาบครับอะไรว่ากลัวดีกว่า ไม่ไม่ต้องกลัวจ้ะบ้านแบงค์โนเลียไม่มีแมลงสาบแน่นอนเพราะสะอาดน่า เอาอยู่ในตัว พกมาเหรอ คือ มันมีเหตุการณ์คือว่าผมไปไปเดินจตุจักรกับเพื่อนครับ ไปเดินกันสี่ห้าคนเดินแบบหน้ากระดานอย่างเท่เลย เดินอยู่แล้วแบบหัวค่ำครับเขาก็มีแบบขายอะไรเขาก็มีขายแบบข้างทางอะไรเงี้ยครับ เราก็มองของไปเรื่อยๆเดินไปอย่างเงี้ยสายตามันเห็นแล้วแหละเห็นแล้วแหละเห็นแล้วว่ามีตัวอะไรบินมาไม่ใช่นกแน่ๆ คือนกเวลาบินมันต้องแนวนอนใช่ไหมอ่ามันให้มันบินแนวตั้งอย่างนี้เลยขาอยู่อย่างนี้ปีกอยู่อย่างนี้ บินแนวตั้งมารู้เลยแล้วตัวใหญ่มากตัวเต็มที่ถึงจะบินได้ตัวประมาณนี้ คืออาหารมันดีมากอ่ะเข้าใจป่ะเจเจเจอ่ะตัวใหญ่มากบินมาเพื่อนทุกคนเห็นเหมือนกันเราก็เห็นทุกคนแบบเกาะแขนสองข้างแล้วเหมือนแบบทุกคนฟรีซอยู่กับที่นิ่ง แล้วเราอยู่ตรงกลางแมงสาบบินมาจากเกาะตรงนี้จ้ะ เกาะตรงอกเลย แล้วเพื่อนทำยังไงเพื่อนวิ่งหนียืนอยู่คนเดียวแมงสาบเกาะอยู่ดีมาก ตีตีตัวเองแม่ค้าก็เฮ้ยเป็นอะไรผีเข้าเหรอ ตีตัวเองครับตีตัวเองอยู่กลางเจเจครับแม่ค้าเดินมาเฮ้ยผีเข้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย อะไร
เข้าใจไหมเข้าใจเพราะไม่กลัวขนาดนั้นแต่เป็นคนไม่ชอบเพราะแมงสาบเนี่ยขามันจะมีหนามหนามนิดๆแล้วเวลามันมาเกาะเนี่ยเกาะหัวเราก็จะถึงถึงถึงไม่ถึงหนังหัวเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่าขามันน่ะจิ้ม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 ลงไปหรือว่าเกาะที่ตัวมันก็จะแทงไปในเสื้อ
ใช่ โอ้โห สุดๆใช่ครับ แล้วแบบสกปรกด้วย
มันมันจะต้องแบบว่า อย่างเงี้ยอย่างรุนแรง
ใช่ครับคือผมกลัวมากแล้วก็จะเจออย่างเงี้ยบ่อยมากคือผมเหมือนมันรู้ว่าผมกลัวมันอะไรเงี้ยมันก็จะบินมาครับไปไปแบบเดินตลาดอะไรก็จะมาบ่อยเนี่ยหน้า
แล้ว
คล้ายๆเลย
ได้แมงสาบพี่เป็นเพื่อนกับแมวไหม
เล่นกันอยู่ครับก็ไม่ไม่ชอบแมงสาบแล้วก็ นิสัยก็เป็นคนง่ายๆครับเฮฮาน้องๆทุกคนก็น่าจะพอพอรู้แล้วนะครับก็คุยได้ใช่แล้วแต่ก็คุยได้กับทุกคนครับน้องๆทุกคนก็จะมาแบบเห็นเออมาปรึกษาได้ทุกเรื่องอะไรเงี้ยยกเว้น เรื่องเงินนี่พูดเลยว่าถ้าใครทำให้พี่โมโหพี่ยืมเงิน <laughs> เป็นวิธีการทำโทษครับยืมเงินก่อนเลย ไม่ได้ไง <laughs> ครับผมก็ประมาณนี้ก็ไม่มีอะไรครับขำๆเฮฮา
โอเคก็จะบอกว่าการบวชเนี่ยเอ่อก็ดีมันเป็นการที่เอ่อได้แสดงความกตัญญูรู้คุณกับบุพการีก็ดีแต่อย่าไปคิดว่าสิ่งที่ได้มันจะเกิดจากบุญ
ครับ
จะบอกว่าบุญเนี่ยใช่ส่วนหนึ่งที่ที่เกิดจากการบวชหรือว่าการทำอะไรในพระพุทธศาสนาแต่สิ่งที่ได้มากกว่าพี่เชื่อว่ามันมาจากตัวของเราเองข้างในพี่เชื่อแน่ว่าสิ่งที่
ครับ
ภูมิได้ก็คือการที่พอภูมิไปบวชเนี่ยภูมิรู้จักสงบขึ้น
ใช่
คิดเป็นขึ้นแล้วก็มีสติดีขึ้นเมื่อมีสติดีขึ้นมีความสงบขึ้นมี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 จิตที่แน่วแน่มั่นคงดีขึ้นเนี่ยก็โอเคหมายถึงว่าภูมิก็จะตัดสินใจอะไรได้มั่นคงมากขึ้น
ใช่ครับมีสติครับ ครับ
นี่คือสิ่งที่พี่คิดว่าดีมากกว่าการที่จะบอกว่าเป็นเป็นบุญเป็นบุญหรืออะไรต่างๆนานาเพราะฉะนั้น
ครับ
อย่าถือว่าไปทำอะไรแล้วหวังอย่างนั้นเลยละกันตักบาตรอย่าหวังบุญทำบุญอย่าหวังผล
ครับ
คิดว่าทำเพราะว่าเราอยากทำเราอยากให้ คนที่ได้ได้สิ่งที่เราบริจาคทานไปหรือทำนู่นทำนี่ไปได้เหมือนกันหรือแม้กระทั่งการบวชเนี่ยพี่ถือว่าเป็นการที่ทำให้ก็ดีแล้วโอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ผ่านไปกี่วีแล้วเนี่ยมีใครยังไม่ได้พูดบ้าง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้ยครึ่งหนึ่งพอดีโอเคไม่เป็นไรเอาใครดีล่ะเอม V สิบสอง
ครูครับ ขอไปห้องน้ำได้ไหม
ได้อยากเข้าเหมือนกัน เดี๋ยวนะขออนุญาตไปพร้อมกันห้ามเมารับ
ค่ะ สวัสดีค่ะเอมนะคะ
เดี๋ยวนะเอมเดี๋ยวนะแป๊บนึงที่ตั้งเวลา
เอมนะคะ ก็ชื่อจริงชื่อสาธิดาปิ่นสินชัยค่ะ V สิบสอง ค่ะ ก็ จะเล่าว่ากว่าเอมจะเข้า เอ สิบเอ็ด เอ้ย เอฟ สิบเอ็ด ได้เนี่ย ก็ ใช้ใช้เราเดี๋ยวเอาใหม่
ระยะเวลาตั้งสติก่อน
ใช้ระยะ ใช้ระยะเวลานานเหมือนกันค่ะคือ
ระยะเวลา
ระยะเวลานานพอสมควรค่ะก็เอ็มเคยมาประกวดตอน เอ เอฟ เจ็ด ครั้งหนึ่งได้ได้เข้ามาอยู่ในบ้านเนี้ยค่ะร้อยคนปีนั้นจะให้ให้นักล่าฝันร้อยคนได้เข้ามาสัมผัสบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยเอ็มก็
แล้วก็หายไปทีละเป็นสิบเลยปุ๊บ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 
โอ้เอ็มได้เอ็มอยู่ห้าสิบคนสุดท้ายแต่ว่าไม่ได้เข้าเป็นตัวจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนั้นที่บรรยากาศที่ได้เข้ามาก็คือรู้สึกแบบชอบอะค่ะเพราะว่าเหมือนแบบเราเป็นสิ่งที่เรารักอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ได้เข้ามาเรียนเต้นเรียนร้องเนี่ยแต่ว่าพอตอนนั้นที่ไม่ได้เป็นนักล่าฝันก็ถามว่าเสียใจไหมก็เสียใจแต่ตอนนั้นเรากำลังจะเข้าปีหนึ่งที่นิเทศศาสตร์จุฬาแต่ว่าตอนนี้จบปีสี่แล้วก็เลยรู้สึกว่าเออพอจบปีสี่แล้วเนี่ยเราก็ไม่มีอะไรต้องห่วงแล้วเรื่องเรียนเราก็จบแล้วก็เลย บอกคุณพ่อคุณแม่เออเนี่ยจะมาสมัคร เอ เอฟ อะไรเงี้ยค่ะก็แต่ว่าแบบถามว่ากว่าจะถึงวันนี้ได้มันแบบ มันมันถามว่ามันโหดร้ายสำหรับเอ็มไหมมันโหดร้ายนะเพราะว่าเอ็มเคยจะได้เป็นศิลปินค่ายหนึ่ง ฝึกอยู่สองปีทุกวันเลยค่ะฝึกเนี่ย ฝึกทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ฝึกเนี้ยห้าวัน
หนักกว่าอยู่ใน เอ เอฟ อีก
ถามว่าหนักไหมก็พอสมควรนะคะ ฝึกทุกวันเลยแล้วด้วยความที่เรา หวังและทุกคนก็รู้อะค่ะว่าจะได้เป็นศิลปินอะไรเงี้ยแล้วมันก็ กดดันมากอะเพราะว่าเหมือน มันทำอย่างนี้ทุกวันเราก็ไม่ไม่ได้ทำกิจกรรมมหาลัยอะไรเลยเพราะว่าเราต้องพอเรียนเสร็จสามโมงห้าโมงซ้อมถึงสามทุ่มสี่ทุ่มกลับบ้านนอนเป็นอย่างเงี้ยทุกวันทุกวัน จนพอวันหนึ่งปุ๊บเขาบอกว่าไม่ทำละ
โครงการนี้หมด
หมดพับเก็บ ด้วยด้วยอะไรหลายๆอย่างด้วยแบบการตลาดด้วยด้วยอะไรเงี้ยเราก็แบบโหตอนนั้นแบบ ถามว่าเป็นเกิดมา hurt ที่สุดก็เรื่องเนี้ยค่ะเพราะว่าเหมือนทุกคนกลุ่ม เอ็ม สี่คนก็ทุ่มเทกันทั้งสี่คน พอเก็บปุ๊บเอ็มก็โหท้อมากเลยนะตอนนั้นแบบคือคุยกับแม่เลยแบบเฮ้ยแม่หรือว่าเรา จะไม่ทำแล้วดีจะแบบพอละ อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ก็เลยคุยกับคุณพ่อคุณพ่อก็คือคุณพ่อเนี่ยจะเอ็มจะสนิทกับคุณแม่มากกว่าคุณพ่อคุณพ่อก็เลยคุยกันว่าแบบรู้ไหมว่ากว่าพ่อจะมีทุกวันนี้ได้พ่อก็ผ่านอะไรมาเยอะมากคือคุณพ่อเอ็มคือคนอื่นอาจจะมองว่าครอบครัวเอ็มสบายมีทุกอย่างอาจจะคิดว่าสบายแต่จริงๆคือพ่อเอ็มตอนนี้เกษียณรับเงินเดือนสามหมื่นกว่าบาท พ่อเอ็มทำรายการทีวีจริงทำรายการมวยจริงแต่กว่าที่จะได้ทำรายการทีวีออกทีวีเนี่ยพ่อเอ็มใช้เวลาสามสิบปี
เพื่อนๆรู้ไหมว่าบ้านเอ็มทำอะไร
ทำรายการทีวีค่ะสกัดสมิงดำ
คือนามสกุลเนี่ยจะรู้เลยเพราะเพราะว่า
ไม่ใช่ขายทีวีค่ะ
เพราะเพราะพี่เคยรู้สึกจะเคยไปถ่ายละครที่บ้านเอง
ใช่ค่ะก็คือคุณพ่อก็บอกว่าคุณพ่อเริ่มต้นแค่ชอบเหมือนกันคุณพ่อชอบดูมวยมากตอนเด็กอะไรเงี้ยแล้วก็พอคุณพ่อเป็นตำรวจปุ๊บคุณพ่อก็ไปต่อยคุณพ่อเป็นนักเคยเป็นนักมวยด้วย แต่อย่างที่ <laughs> บอกว่าคุณพ่อต่อยมาสิบห้าครั้งคุณพ่อไม่เคยชนะเลยอะไรประมาณนี้ค่ะก็คือเป็นนักมวยไม่รู้คุณพ่อก็อยากจัดมวยแต่แบบเหมือนคุณพ่อบอกว่ากว่าจะได้จัดในช่องทีวีเนี่ยมันลำบากมากนะลูกคือมันไม่มีอะไรในโลกนี้ที่คนเราได้มาง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยเอ็มก็เลยย้อนกลับมาดูตัวเอ็มว่าแบบ โอเคอาจจะผิดพลาดมาไม่ใช่ครั้งเดียวสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งเงี้ยแต่ว่า มันก็เริ่มต้นเหมือนคุณพ่อคือจากสิ่งที่เอ็มรักจากสิ่งที่เอ็มชอบอะไรเงี้ยค่ะแล้วเอ็มก็มีโอกาสพอว่างปุ๊บแล้วก็ YouTube แล้วก็ search นู่น search นี่เห็น cover แล้วก็แบบไปดูวงเกาหลีคือไม่ว่าจะเป็น Girl Generation หรือ ทเวนตี้วัน เนี่ย เขาฝึกเจ็ดปีแปดปีเพื่อมาเป็นนักร้องหรือ ทเวนตี้วัน เนี่ยแบบกว่าจะได้เป็นนักร้องคือแบบถ้าจะค่ายนู้นมาค่ายนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเอ็มก็เลยรู้สึกว่าแบบเออเราก็ คือ ตอนนั้นรู้สึกแบบเออแม่คุยกับแม่เลยนะว่าแบบเออไม่อยากเป็นละศิลปินอยากทำงานเบื้องหลังละอยากไปดูรายการพ่ออยากทำมวยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่แบบ คือเราก็เห็นหลายๆคนว่าแบบเออถ้าเราไม่หยุดทำอ่ะมันต้องมีวันที่มันสำเร็จเว้ยอุ้ยขอโทษค่ะมันต้องมีวันที่มันสำเร็จค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่า เอ เอฟ นี่แหละ เรารู้ตั้งแต่แรกแล้วมันต้องเป็นที่ที่เราน่าจะแบบอยากเข้ามาอยู่ก็เลยลองมาสมัคร AF11 ก็ตอนมาครั้งแรกก็ตื่นเต้นเหมือนกันแล้วก็เจอพี่ก้องปิยะค่ะเป็นคอมเมนต์เขาก็เหมือนพี่ก้องก็พูดว่าแบบเออเป็นคนดูเป็นคนแรงๆเป็นคนดูมั่นใจในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งถามว่าเป็นคนแรงไหมคือคนจะชอบคิดว่าเอ็มเป็นคนแบบดูแบบบุคลิกแรกจะไม่ค่อยกล้าเข้ามาคุยเพราะว่าดูแบบแรงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆคือเอ็มไม่ได้เป็นคนไม่มีอะไรเลยถ้ารู้จักก็คือจะเป็นคนสบายๆแต่ด้วยความที่มันอาจจะแบบมั่นใจในตัวเองระดับหนึ่งก็เลยอาจจะแบบคนอาจจะดูคิดว่าแรงแต่จริงก็แบบไม่มีอะไรแล้วก็ไม่เรื่องที่ไม่ชอบก็คือ เอ็มเนี่ยจะมีเพื่อนสนิทไม่กี่คนจะเป็นกลุ่มเล็กๆแต่ถ้าเพื่อนเนี่ยก็มีเยอะได้เป็นเพื่อนได้ทุกคนแต่ว่าเพื่อนสนิทจริงๆอาจจะมีน้อยเพราะว่าเอ็มเป็นคนรู้สึกว่าถ้าเราจะเป็นเพื่อนกันเราต้องแบบจริงใจต่อกันคือเอ็มจะไม่ชอบคนที่แบบ ไปพูดนู่นอะไรเงี้ยคือถ้าเราไม่พอใจเราจะพูดเลยเป็นคนตรงๆจะบอกว่าเออเนี่ยน้ำเราไม่ชอบทำอย่างนี้นะอะไรเงี้ยถ้า <laughs> ไม่ใช่ยังไม่ ไม่ก็แบบก็จะคุยกันตรงๆอ่ะเป็นคนอย่างนี้มากกว่าคนก็เลยอาจจะคิดว่าแรงเพราะไม่มีอะไรมีอะไรก็จะบอกว่าเออไม่ชอบนะอะไรเงี้ยประมาณนี้ ก็แต่จริงๆคนไม่มีอะไรก็ขำๆสนุกสนานแต่ว่าเป็นคนที่ทำอะไรแล้วก็จะทำจริงประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็จะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะพี่จะบอกว่ามันไม่มีอะไรที่ได้มาอย่างง่ายๆทุกอย่างมันต้องแลกหมดอะและที่สำคัญก็คืออยากจะบอกว่าการที่เรามีความสามารถหรือมีรูปลักษณ์หน้าที่ที่เราหรือใครๆก็บอกว่ามันน่าจะเหมาะที่อยู่ในวงการนี้ถ้าจังหวะและเวลาไม่ถูกต้องเราก็ไม่ได้และอย่าคิดว่าความฝันของเรานั้นมีแค่ฝันเดียวคือฝันนี้ เราต้องอยู่ในโลกของความเป็นจริงทำอย่างนี้ไม่ได้ยังมีอะไรที่เราถนัดอีกมากมายที่เราจะต้องไปทำเพราะฉะนั้นอย่าฝากความหวังไว้กับอาชีพนี้อาชีพนี้ก็ใช่ว่าจะมีคนที่อยู่ยืนยาวถาวรตลอดไปทุกคนบางคนอาจจะมาอยู่ได้แค่สองปีหมดอายุ expire ซะแล้วหรือบางคนอาจจะอยู่ได้จนกระทั่งอายุ หกสิบ เจ็ดสิบ ยังอยู่ได้เพราะอะไรให้ไป ศึกษาเอาว่าทำไมคนเหล่านั้นถึงได้อยู่นานทำไมคนบางคนถึงได้อยู่แค่ปีครึ่งปีก็หายไปแล้วเพราะฉะนั้นมีหวังมีฝันได้แต่อย่าตั้งหวังหรือตั้งความฝันกับมันจนเราเสียสติไปในในภายหน้าโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะเมย์มา อะไรนะ เมย่า เมย่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาจ้ารู้จ้ะอยู่แยกรินคำจ้ะ
เค เอาเรื่องแบบ แบบหนุกๆก่อนละกันก็แบบว่าเป็นคนชอบทำงานมากทำงานทุกอย่างเลยแบบ อ่ะ <laughs> เล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ยเล่นดนตรีมาตั้งแต่มัธยม
เล่นอะไรนะ
เล่นดนตรีครับ
ดนตรี
ดนตรี
อืม
ผมเล่นดนตรีมาตั้งแต่สมัยมัธยมเลยตั้งวงประมาณสิบกว่าวงแล้วก็ไม่เคยประสบความสำเร็จอะไรเลยคือไปแข่งมัธยมอะไรเงี้ยก็แบบแพ้แพ้แพ้ตลอดเลยครับแต่ว่าคือเป็นแบบพวก energy เยอะอะเหมือนน้ำอย่างเงี้ยแต่คือผม energy เยอะแล้วเยอะไม่มีวันหมด คือไปเรื่อยๆคือแบบว่า กลับบ้านดึก เล่นดนตรีซ้อมดนตรียังไงก็ต้องทำให้มันให้มันแบบอย่างน้อยอ่ะสักเวทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยที่เราจะได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบถามว่าที่บ้านมีตังค์ไหมก็ก็ ไม่ได้ขาดแต่ก็ไม่ได้มีเหมือนกันคืออยู่กันเยอะแบบสิบเอ็ดคนอะไรเงี้ยผมก็จะเป็นผมกับพี่ชายก็จะเป็นความหวังสองสองคนอะไรเงี้ยซึ่งพี่ชายตอนนี้เรียนอยู่จีนอะไรเงี้ยครับก็แบบว่าตอนนี้ผมก็ พอตอนจะเข้ามหาวิทยาลัยผมก็ไม่ไม่เคยคิดจะเข้ามมรัฐบาลเหมือนกันคือแบบว่าคงไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยคือโรงเรียนผมมัน อ่าก็ผมได้เกรดน้อยอ่ะสองจุดหกสองจุดเจ็ดอะไรเงี้ย
อุ้ยน้อยรู้เนาะสองจุดหกไม่น้อยนะ
น้อยจริงถ้าถ้านั่งเนี่ยผมน้อยสุดเลยถ้านั่งเนี่ย <laughs> ใช่ <laughs> นั่นแหละก็แบบว่าเอาพอ
เดี๋ยวนะสักพักหนึ่งมันจะกางเกงขายาวกลายเป็นกางเกงขาสั้น
โอเค พอขึ้นมหาวิทยาลัยแล้วกัน พอขึ้นมหาพอพอขึ้นมหาวิทยาลัยก็ ก็ตอนขึ้นปีหนึ่งก็ชีวิตราบรื่นดีครับคือใช้ชีวิตไปวันๆแบบสุดๆเลยแต่คือใช้เงินไม่เยอะนะครับคือใช้ใช้ชีวิตแบบว่า วันหนึ่งก็เจอเพื่อนอ่านอนหอเจอเพื่อนมาไม่ค่อยได้เจอที่บ้านเลยอะไรเงี้ย พอตอนขึ้นปีสองปีสามปีสี่เนี่ยผมพยายามที่จะคิดแล้วว่าต้องทำอะไรให้มันเป็นหลักเป็นแหล่งแล้วให้ให้มันได้เงินเยอะๆคือผมเป็นคนบ้าเงินมากบ้าเงินบ้างานนี่จริงๆเลยคือแบบผมก่อนที่ผมจะเข้ามา เอ เอฟ เนี่ยผมคิดวางแผนทั้งหมดวางแผนการเงินทั้งหมดก่อนที่จะเข้ามาในบ้านนี้ จนถึงวินาทีนี้ที่ผมเดินก่อนที่จะเข้ามาผมก็ยังฝากป้าว่าป้าเดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้แบบนี้นะอะไรเงี้ยให้มันแบบในช่วงที่อยู่ในเนี้ยก็ต้องได้เงินข้างนอกด้วยคือแบบว่าคือมัน
คือพูดง่ายๆคือเสียเสียเสียเวลาของเราที่หาเงินอยู่ข้างนอกแล้วแต่หมายถึงว่าวางแผนแล้วเพื่อที่ให้
ใช่ใช่
การหาเงินนั้นดำเนินต่อไป
ครับใช่ครับคือผมทำแบบ ธุรกิจมา สามสี่อย่างอะตอนอยู่มหาลัยผมว่ามันเยอะสำหรับเด็กคนหนึ่งนะแบบว่าอายุสิบเก้ายี่สิบอะไรเงี้ยคือมันมีทั้งแบบได้เงินเยอะก็มีแล้วก็เจ๊งถล่มทลายเลยก็มีเจ๊งถล่มทลายไม่พอก็แบบก็ต้องก็ต้องใช้หนี้ด้วย ใช้ตอนช่วงใช้หนี้น่ะลำบากสุดเลยเมื่อเดือนเดือนธันวาเนี่ยผมใช้หนี้ด้วยแม่ก็ป่วยด้วยคือสองอย่างเลยแบบ อะไรที่เราวะคือเคยคิดจะแบบเดินออกมาแล้วทำยังไงดีวะฆ่าก็ฆ่าตัวตายไปเลยอย่างเงี้ยคือคุยกับเพื่อนที่ชื่อ อ่ะเขาทั้งคู่บางคนอะไรเงี้ยคือเขาอยู่อยู่กันมาตั้งนานแล้วก็เอาไงดีวะมันไม่ไหวแล้วอะคือมันไม่มีจ่ายแน่นอนมันหลักมันแบบโอ้ยไม่ใช่หลักหมื่นไม่ใช่หลักแสน เออขอบคุณ <laughs> นั่นแหละก็พยายามทำทุกอย่างคือเราก็จะมีตอนนั้นนะผมเป็นคนขึ้นมาเลยจริงๆ แบบ จัดการทุกอย่างด้วยตนเองไม่บอกที่บ้านเลยนะครับว่าเป็นอย่างนี้ติดอย่างนี้ติดอย่างนี้คิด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 แบบแล้วมันแบบผมก็ไม่มีเพื่อนสนิทเลยสักคนเหมือนกันพูดกล้าพูดได้เลยว่าไม่มีแต่ตอนนี้มีคนเดียวเท่านั้นเองที่แบบคือ support เราทุกอย่างเฮ้ย
เรื่องของน้องผู้นี่
อ่าอันนี้บอกไปไหม <laughs> ของทั้งคู่นี่คือโอเคละอะไรเงี้ยแต่คือคนที่เขาแบบช่วยช่วยเราแบบว่าให้ยืมเงิน ออกให้ก่อนไม่ต้องคืนอะไรเงี้ยคือแบบ ถ้าไม่ได้คนนี้ผมก็เออไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะไรแล้วตอนก็แบบว่าก็ผ่านพ้นมาได้ครับทั้งทั้งเรื่องแม่แม่ก็หายดี
แม่เป็นอะไร
แม่เป็นมะเร็งแต่หายก็หายแล้วครับหายแล้ว
หายแล้ว หายจากเงินที่เราไปหา
ก็ด้วยครับเขาผมปลดเปิดหมวกนะครับก็แบบเปิดหมวกแล้วสั่งมะเร็งให้แม่
เปิดหมวกคืออะไรเอาไปเล่นดนตรี
แบบกลางสยามกลางช่องนนทรีกลางอะไรเงี้ยก็แบบ
เหมือนเราเคยเจอกันใช่ไหมที่เวลาตอนที่มีชุมนุมแล้วก็เดินมาแล้วก็เป็นใหญ่มากเลยใช่ไหม
ใช่ครับ เจอครับใช่เลย <laughs> ครับนั่นแหละผมก็ สู้มาตลอดนะครับแต่ว่าผมผมคือไม่ร้องไม่ร้องไห้เลยคือ ก็สู้มามันมันไม่เป็นไรหรอกอะไรเงี้ยครั้งหนึ่งในชีวิตอะไรเงี้ยคือมันพอมันล้มแล้วผมก็พอลุกได้แล้วผมก็แบบจะต้องเป็นบทเรียนเลยว่า จะต้องไม่กลับไปล้มอีกคือสมมติผมออกจากบ้านนี้ไปถึงผมจะออกวีคแรกหรืออะไรก็ตามผมออกไปผมก็โอเคมันคือประสบการณ์ที่ happy แล้วครับเจอทุกคนพอแล้วอะไรเงี้ยครับ ก็ตรงนี้ก็ผ่านพ้นแล้วชีวิตมีความสุขดี
มีความสุขดีคือคือยังชอบมันอยู่แต่ไม่ต้องขวนขวายหามากขนาดนั้น
ชอบ ชอบ ใช่แต่ก็ไม่ไม่ต้องเหนื่อยแบบแต่ก่อนแล้วอะไรเงี้ยครับก็แบบว่าตอนนี้ก็โอเคโอเคขึ้นมากๆเลย แล้วก็ชอบดูหนังคนเดียว
อืม
ที่สุดชอบไปเที่ยวคนเดียว
ชอบดูหนังคนเดียว
ชอบทำที่สุดชอบไปเที่ยวคนเดียว
ชอบดูหนังคนเดียว
ชอบทำอะไรแบบคนเดียวคนเดียวคนเดียวตลอดครับ
เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งแล้ว
ฟังต่อไหมล่ะมี
ฟังต่อพูดไป
สนุกนะ ไอเนี่ยรู้น้ำรู้ดี น้ำเห็นตอนที่เราลำบากมากๆด้วย รู้ไหมว่าวันนั้นอ่ะเราไปที่เราไปที่ตลาดเลยตลาดในในตลาดน้ำมอทอแล้วเราไม่มีตังค์เลย แบบจากคนที่แบบมีเงินในกระเป๋าเป็นหมื่นพกตลอดเลยนะเฮ้ยวันนี้มีหมื่นสองหมื่นเว้ยตอนปีสามเออแล้วแล้วก็ไม่มีใครมีตังค์สักบาท ก็เลยทำยังไงดีก็เริ่มเริ่มแบบ เวลาคนขยันนี่เรื่องจริงอะนะ แค่นั่งทำอะไรสักอย่างอยู่หน้าคอมอะเราแบบพยายามหางานอีเวนต์โอ้โหวันนั้นงานแบบ แน่นเอียดจนแบบถึงถึงเดือนพฤษภาเลยอะแค่แบบว่าขยันเอารูปเอาเอาลิงก์ที่ตัวเองเคยเล่นดนตรีอะไรครับไปลงตามเว็บไซต์ต่างๆให้เพื่อนช่วยให้แบบแบบศิลปินบางคนที่แบบดังๆแบบเคยรู้จักเนี่ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยจนแบบงานแบบเอียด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 จนแบบโอ้ฟื้นเลยอะไรครับ ใช่
ก็ดีเป็นตัวอย่างที่ดีอันหนึ่งก็คือก็คือหมายความว่ารู้จักวิธีช่วยเหลือตัวเองและครอบครัวถึงแม้ว่าจะลำบากก็อดทนแล้วก็คิดหาทางโดยที่ไม่ใช่ทางที่ไม่ดีด้วยเป็นทางที่สุจริต
รอด <laughs> ครับ ครับ
แต่ว่าพี่อยากขอฝากไว้อย่างหนึ่งว่าชอบได้เงินแต่อย่าบ้าเงิน อย่าบอกว่าบ้าเงินพอบ้าเงินปั๊บเนี่ยบางครั้งอาการที่เรียกว่าบ้าเงินมันทำให้เราลืมสิ้นทุกสิ่งอย่างไป
อืม
มัวแต่คิดว่าเงินนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตไม่ใช่วันนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตอาจจะไม่ใช่เงินอาจจะเป็นชีวิต
ครับ
ของเราเองหรือว่าหรือว่าความรักความผูกพันของเราที่มีต่อครอบครัวและเพื่อนมากกว่า
ครับ ครับ
บางทีเงินก็ซื้อของเหล่านี้ไม่ได้
ครับ
นะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ่ะมาสิ